โอเคครับ มาครับ วันนี้
อืม
เปิดคลิปใหม่ อ่ะ จำได้ไหมพื้นที่
คุ้นๆเลย
นะฮะ
อยู่คุ้นๆนะเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่เราไปทำคลิปตอนนั้นนะครับทำพื้นล็อบ skim พื้นนะฮะ
สกิมพื้น อ่า
ก็ผ่านมาแล้ว4 ปีนะ
ประมาณนั้นเลยเกือบสี่แล้ว
ครับ ก็คน พิธีกรก็แก่แล้วฮะตอนนี้
<laughs> แขกขึ้นมาแล้ว
ตามอายุ
เออ
มาดูสภาพก่อนเป็นไงมั่ง
พื้นเดิม
ผมถือว่ามันยังสวยอยู่นะ
โอ้ สวยเลยสวย สวยดีเลย
ก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะฮะเป็นพื้นที่ข้างนอกนะครับ
เออ บางจุดก็จะมีเลอะบ้างมีรอยบ้าง
ใช่
เพราะว่าตรงนี้ใช้เป็นลานจอดรถด้วย
ครับ รอยร้าวตอนนั้นเรายังไม่มีตัวซ่อมเลยนะ
เราซ่อมไปด้วย SJ01 ตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่มีเฟลกนะฮะ sealant เฟลกยังไม่มี
ก็จะมีแตกบ้างนิดนึง
มันก็ร้าวขึ้นมาแหละ
อืม แล้ววันนี้เราทำอะไร
วันนี้เราจะมาลองสินค้าใหม่กันเลยนะฮะ
ของใหม่
ใช่เป็นปูนกลิ้งนะใกล้วางจำหน่ายเต็มทีแล้วแหละ
เออเราเคยมีคลิปออกมาก่อนหน้าแล้วด้วยแหละ
ใช่
อ่า
ตัวนี้มันใช้ได้ทั้งพื้นและผนังนะครับ ผมก็จะมาโชว์ว่าทำทั้งพื้นทั้งผนังเลย
เออ
ปรับปรุงวันนี้
อันดับแรกทำไงกับพื้นเดิมก่อนไหม
พื้นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราซ่อมพวกรอยร้าวก่อนแล้วกัน
อ่า
นะครับ เป็นอันแรกเลยจะได้ทิ้งเอาไว้เลย จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ซ่อมรอยร้าวเสร็จเราต้องรอมันเซ็ตตัวก่อนนะ
แป๊บหนึ่ง
เราไปทำผนังก่อน
กิ้งผนังนี่กิ้งได้เลย
ใช่
เออ
ผนังเป็นไงมาดูดีกว่าผนัง ตรงนี้ <laughs> ผมชี้ตรงนู้นให้ดูตรงนี้ ตรงนี้มันก็ค่อนข้างสกปรกเนาะ
มี คราบตะไคร่อะไรงี้ปกติ
มีความชื้นมีอะไรสะสมไปปกตินะฮะ เดี๋ยวเราจะมากลิ้งให้มันสวยนะครับ ก็อาจจะต้องทากันซึมก่อน เดี๋ยวผมมาอธิบายขั้นตอนอีกทีหนึ่งตอนทำ
อืม
แล้วก็ผนังนี้
อันนี้แผงใหญ่นึงแผงใหญ่นิดนึง
นี่ก็ ผนังเดิมน่าจะฉาบปูนทิ้งธรรมดาเลยนะ
เออผนังฉาบปูนทั่วไปเลยผนัง
น่าจะไม่ได้ทาส่งทาสีเลยด้วยนะ
อิฐบล็อกอ่ะ ใช่
เป็นปูนฉาบปกติทั่วไป
เดี๋ยวเรากิ้งให้สวยเลย
ก็ความเรียบก็ค่อนข้างจะไม่เรียบ
อ่า สักๆนิดนึง
<laughs> น่าจะฉาบแล้วปั่นหน้าอะไรยังไม่สวยเท่าไหร่
อืม
ก็เดี๋ยวมากลิ้งไป โอเค
ไปดูกัน
ไปดูกันดีกว่าครับ
อ่า
ตอนทำ โอเค ตรงนี้นะฮะ มันร้าวแล้วก็น้ำมันซึมเข้าไปเนาะ มัน
อ่า
ก็ร่อนออกมานะฮะ
มันเลยทำให้สกิมร่อนออกมา
ใช่ เราก็แซะจุดที่ร่อนออกให้หมดก่อน โอเค นี่คือวัสดุ ซ่อมรอยร้าวรุ่นใหม่ของเรา
Sealant Flex นั่นเอง
ซีแลนเฟก สารพัดประโยชน์
เขาเรียกว่า สารพัดประโยชน์จริงตัวนี้เก็บรอยต่อก็ได้
เก็บรอยต่อผนังเบา precast
เออ เออ
ซ่อมรอยร้าว
เออเล็กใหญ่ได้เอาซ่อมไปหมด
ทำแม่งได้ทุกอย่าง
เออ แห้งวันนี้
อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ปล่อยไว้ให้เซ็ตตัวแล้วค่อยมา
ปล่อยไว้
skim โอเคครับ ซีแลนเฟกเซ็ตตัวแล้วนะฮะตอนนี้
เราทำอะไรต่อครับ
แล้วก็ทำการ skim นะฮะ
เอาปูน skim สีเทา
เติมให้มันเต็มนั่นแหละ
เติมให้เต็มไปก็คือตัวที่เราทำล็อบนี่ก่อนหน้านี่แหละ
ใช่แล้ว
ตัวนี้แหละ
เอาเลยฮะ เรียบร้อยครับรอบสองนะฮะ
เรียบร้อย ทิ้งไว้เหมือนเดิม
ทิ้งไว้ครับให้แห้งไปเลยเราระหว่างนี้เราไปทำ กลิ้งผนังกันเลย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากนี่นะฮะทาตัวนี้นะครับ
ตัวอะไรเนี่ย
Water Guard นะฮะ
SW
SW 03-1
ตัวกันซึม
ใช่ทากันซึมไว้เลยนะฮะเพื่อป้องกันน้ำที่มันซึมมาจากด้านหลัง
โอเคจัดไป
ด้านหน้าด้วย ต่อไปนะครับใช้ตัวนี้นะ ขึ้น mock up ขึ้นมา ปึ้ง
มันจะมีสองส่วน ก็
มันจะมี part A กับ part B นะครับ
part A ส่วนที่เป็นน้ำ
เราเอาน้ำเทลงไปใส่ถังก่อน นะ แล้วก็เอา ปูนใส่เข้าไป
part B ที่เป็นปูน
นะครับ
อันนี้ต้องเรียงให้ดีนะต้องเอาน้ำก่อนนะ
ใช่ครับ หรือถ้าซื้อไปนะฮะถ้าจะแบ่งผสมเนาะก็สัดส่วน1 ต่อ
ต้อง
1เลยนะครับ
วัสดุตวง
ใช้วัสดุตวงขนาดเดียวกันนะครับ
เดียวกัน
จากนั้นก็ปั่นผสม นะครับ เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือเข้ากันแล้วนะ ใช่ไหมพี่
เอาแล้ว
<laughs>
เร็วๆงี้เลย
ครับ หลังจากผสมนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในถังได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
ปิดฝาไว้
ใช่ ก็คือ ถ้าคิดว่า จะแบ่งก็คือแบ่งแต่แรกไปเลย
เออ
นะฮะ ก็
ใช่
ดีกว่าไม่ต้องไปผสมจนหมดก็ได้นะฮะ
อ่า
โอเคนะฮะ ตัวนี้เราทากันซึมไปแล้วเรียบร้อย2รอบนะฮะ
อ่ะ
ก็แห้งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทาปูนกลิ้งเลย เป็นไง ใช้ลูกกลิ้ง ขนสั้นนะครับ ลูกกลิ้งขนสั้นเนาะ
แนะนำเป็นขนสั้นเพราะมันจะเรียบกว่า
ใช่ เดี๋ยวของเราตอนขายก็จะมีลูกกลิ้งมาให้เลือกด้วยนะ
ใครไม่มีลูกกลิ้งก็มาซื้อกับเราได้
ใช่ครับ
กลิ้งไปเลย
มาครับ แห้งแล้วครับ
เป็นยังไงสิ
เป็นไง ผมว่ามันก็สวยดีนะ
สีเทาอ่อน
ใช่
ใช้ได้เลย กบมิดอันนี้ว่าเราตอนแรกว่าไม่มิดเมื่อกี้กบมิด
มันก็มีความข้นกว่าสีนะ นะครับ ผมว่าแข็งแรงมันแข็งแรงดีนะฮะ
ความหนาบาง
เป็นปูน มาเทสเรื่องฝุ่นดีกว่ามือผมสะอาดอยู่นะ
เนี่ย
ใส่เสื้อมือสะอาดนะครับ
ยังไงขอดูหน่อย
ปกติเนี่ย เวลาปูนเนี่ยเราฉาบไปมันจะมีฝุ่นที่ผิวหน้า
ฉาบปูนไปเนี่ย ยังไงก็มีฝุ่นฉาบปูน
ใช่ ปึ๊บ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 
รูปขอแรงๆขอแรงๆปึ๊บเป็นไงฮะ
มือถลอก สะอาดเหมือนเดิม
ก็คืออันนี้คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
นี่คือจุดเด่นคือ
ของไอ้ปูนกลิ้งของเรา
ทำงานไร้ฝุ่นของจริง
ก็คือเนี่ยเพิ่งแห้งเมื่อกี้เลยนะ
ใช่
รูปทันทีเลยก็ไม่เจอโอเค
ตรงเนี้ยเสร็จละ เนี่ย ดูได้
เดี๋ยวเราไปทำพื้นต่อใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราทำพื้นต่อแล้วมาเคลือบ
ใช่ครับ
ทีเดียว
ใช่
Day 2.
โอเคครับ วันนี้มารอบที่2เนาะ
จะ
ถัดจากรอบที่แล้วนะฮะ เราจะเห็นว่าพื้นผิวรอบก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่เคลือบไว้ นะครับ
อ่ะ
มันก็มีความเงามันเลยนะ
ยังเงาอยู่เลย
ใช่นะฮะ เราเลยต้องให้ ช่างมาทำการขัดผิวออกก่อนนะฮะเป็นอย่างนี้
ใช่ อ่ะเป็นยังไงสภาพเป็นไง ก็คือขัดผิวหน้าเดิมให้มันหยาบเลย
ใช่ครับใช้ลูกหมูติดใบเจียฮะเราจะคุมน้ำหนักมือได้ตอนเราขัด
เออ ใช่โหใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้
ใช่ฮะเอาจริงก็หมดเป็นวันอะ
ใช่
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปกลิ้งบนพื้นที่ที่พื้นผิวมันมีการขัดมันหรือเคลือบน้ำยาไว้นะฮะ
อืม
มันจะเงามากเลยการยึดเกาะมันจะน้อย
ใช่
แล้วเวลากลิ้งไปเงี้ยมันจะมีโอกาสที่มันจะล่อนสูงนะครับ
เออ เอาให้หยาบงี้ดีกว่า
ใช่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะแห้ง สวยงามมาก
อันนี้คือกลิ้งเรียบร้อยสองรอบ
ใช่ครับ
เนียนเลย
ใช่
เออ
แสงสว่างสดใสบานดูกว้างขึ้นมาทันที
เออดูกว้างเลยดูสว่างสะอาดสะอ้านแต่ก่อนจะเคลือบเราต้องระวังนิดนึงนะอย่าให้เลอะ
ใช่เห็นไหมพวกผมถอดถุงเท้าถอดรองเท้ากันนะฮะ
เออ เออ
ก็ต้องสีมันสว่างอะเนาะก็ต้องดูเรื่องความสะอาดหน่อย
ใช่
ก่อนเคลือบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเคลือบไปก็ไปทับรอย
ที่มันเลอะอยู่แล้วมันก็จะฝังอยู่งั้นเลย
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเคลือบนะครับเพื่อป้องกันนะฮะสร้างฟิล์มป้องกันพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยเนาะ
อืม แล้วแข็งขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับ
เออผิวมันแข็งขึ้นเลย
ต้องบอกก่อนว่าคุณไม่เคลือบได้ไหม
อ่ะได้ไหม
มันได้แต่ว่าคราบที่มันจะฝังลงไปอะไรเงี้ย
เออ อ่า
หรือว่าแบบเวลาโดนน้ำแล้วมันกลายเป็นคราบขาวปฏิกิริยาของปูนเนี่ย
เออรับได้ไหม
มันจะขึ้นตรงนั้นนะครับต้องบอกก่อน
อ่า ถ้ารับได้ก็ไม่ต้องเคลือบ อ่า
ฉะนั้นผมแนะนำก็ถ้าเอาความสวยงามก็เคลือบ
เออสวยงามคงทนเคลือบดีกว่า
ใช่
ซึ่งเคลือบนี่เรามีตัวเคลือบให้แนะนำสองตัวนะ
ใช่ครับมีแบบเงานะฮะ SS 400 แล้วก็แบบด้าน SS 500 นะครับ
เออ
ก็เคลือบทั้งหมด2ชั้นเลยเหมือนพวกตอนเราทำพื้นล็อฟอ่ะ
เหมือนกัน เออเหมือนเราทำ skim ล็อก
ใช้ตัวนี้เลยเหมือนกันนะฮะ
แต่วันนี้เราจะเป็นด้านใช่ไหม
วันนี้เราจะมาเคลือบด้าน
เออ
น่าจะเป็นการเคลือบด้านที่พื้นที่กว้างที่สุดที่เราทำมา
เออใช่ เริ่มจากผนังก่อนเลย
เอาผนังก่อนเลยแล้วกันครับ
ผนังก่อน
โอเคครับยินดีด้วยเราทำเสร็จแล้ว <laughs> อ่ะ
เย้ จริงไม่ยากนี่นะใช่ไหม
ไม่ยากหรอก
ดูครับทำตามเราได้เลย
กลิ้งสองรอบสามรอบจบ
แค่นั้น
อ่ะ
ง่าย
ใช่จริงมันเป็นปูนที่เหมาะสำหรับงานเปลี่ยนพื้นผิวเก่าอะนะ
ๆใช่
resurface พื้นผิวเก่าให้เป็นพื้นผิวที่ดูใหม่
เขาเรียกเปลี่ยนแค่แต่งหน้ามาแล้วกัน
เป็นแต่งหน้ามันนะฮะ
มันไม่ได้หนาขึ้นมานะ
มันไม่ได้หนามากมันเป็นปูนกลิ้งที่เป็นบาง
เออ
ผมว่าบางกว่า skim อีก
โอ้บางมากไม่ถึงมิล
มันถึงใช้งานกับการกลิ้งได้นะฮะ ฉะนั้นจุดที่มันเป็นรอยเนี่ย
อืม
จุดที่มันมีความขรุขระ
อืม
รอยขรุขระมันก็จะยังเห็นอยู่แต่แค่ไอ้ผิวหน้าสกปรกของมันมันก็จะสะอาดขึ้น
ยังอยู่ ใช่
โอเคคุณจะโชว์สีไหม
อ๋อโชว์ด้วยโชว์ด้วย แป๊บนึง
มาดูสีแป๊บหนึ่งนะฮะนี่นะครับเป็นสีที่เราจะวางจำหน่ายก่อนนะครับในรอบแรกเนาะ
เป็นไงซิ ใช่เลย
สามสีก่อนอันนี้คือสีขาว
สีแรก ขาวจั๊วเลยนะ
ขี้เกียจตั้งชื่อเอา
แล้วทำไมมันมี3 ช่องอ่ะ
ขาวเลย ก็อันนี้คือสีที่แบบกลิ้งเสร็จยังไม่ได้เคลือบ
ได้แบบนี้
นี่เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะฮะกลิ้งทับได้เหมือนกัน
ตัวอย่าง
อันนี้เราเคลือบตัว SS 400นะฮะตัวน้ำยาเคลือบเงานะฮะ
ตัวเงา เออ
เห็นไหมเงาเงาแวบ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในกล้อง
ๆตัวนี้ก็เป็นเคลือบด้านนะฮะ SS 500ก็จะเป็นอย่างนี้
เคลือบด้านที่เราใช้ ประมาณนี้
ตัวต่อไป อันนี้เป็นสีที่เราใช้งานจริงนะฮะหน้างาน
ใช้ได้ถ่ายคลิปนี้แหละ
ใช่ครับ
ก็คือเทาอ่อน
ใช่เทาอ่อน
เหมือนกันเลยก็คือไม่เคลือบเคลือบเงา
ไม่เคลือบเคลือบเงาเคลือบด้าน
เคลือบ ได้ตามนี้ ต่อไป
อันนี้เป็นสี เทาเข้ม
เทาเข้มใครชอบดูดุ
<laughs> อันนี้สีปูนเลยแหละ
สีปูนแบบเข้มๆใครชอบดูดุนะ
เข้มๆนะอันนี้ไม่เคลือบเคลือบเงาเคลือบด้าน
ก็แล้วแต่ชอบเลย
ก็จะมี3สีก่อนเนาะในครั้งแรกที่จะออกนะฮะ
สามสีนี้ตอนแรก
โอเคครับอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เสร็จสักที
เสร็จแล้วครับ
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับ